โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาลุยต่อจาก part ที่แล้วเลยนะฮะคริสได้ตุยไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ ทางนั้นน่าจะไปไม่ได้แล้วปะอุ๊ยเสียงใครอะ อุ๊ยประตูนี้ตอนแรกมันไม่ได้เปิดไม่ใช่หรอ เอ้าแล้วปิดอัดกูเลยเหรอ ฉันรู้ฉันรู้ ฉันควรตายไปแล้วไม่ มันไม่ใช่เพราะโชคช่วย ฉันแก่เกินไปแล้ว แต่บางครั้งที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ เป็นเพราะบิลลี่ อย่าบอกนะว่าด็อกเตอร์เวอร์นิกอะ ด็อกเตอร์เวอร์นิกเหรอ
He takes care of
เขาดูแลฉัน
He may think
เขาคิดว่าฉันเป็นพ่อ
He certainly loves
เขารักฉันเอามากๆ เจ้าโง่น่าสงสารนั่น
Do you know what this symbol
นายรู้ความหมายของสัญลักษณ์นี่ไหม สัญลักษณ์อะไรวะ มันเป็นการย้ำเตือนถึง nanohazard เครื่องไมโครสโคป
Had for decades.
เทคโนโลยีที่มีมาเป็น10 ปี
Murkoff discovered
เมิร์กออฟค้นพบมันในงานวิจัยของฉัน
Turning the cells
ด้วยการเปลี่ยนแปลงเซลล์ในร่างกายมนุษย์ให้เหมือนกับเป็นโรงงานนาโน ธรรมชาติของเซลล์ จะมีการผลิตโมเลกุล แต่ด้วยการสั่งการผ่านจิต เราออกแบบให้โมเลกุลมีความแม่นยำมากขึ้น ทำให้จิตใจมีอิทธิพลเหนือร่างกาย มันช่างโง่เขลาและผิดพลาดที่เราคิดว่าจะสามารถควบคุมมันได้ ด้วยการใช้มนุษย์ เชี่ยเอ้ย นายต้องหยุดเขา การที่จะฆ่าบิลลี่ ต้องปิดระบบพยุงชีพเขา การรับรู้ของเขา นายต้องทำลายทุกอย่างที่เราสร้างไว้ ไม่มีใครหนีรอดจากที่นี่ได้ ถ้าบิลลี่ยังมีชีวิตอยู่ นายต้องฆ่าเขา เชี่ย ตามหาบิลลี่ในห้องแลบกลาง แล้วกูเป็นใครเนี่ย กูต้องมาหยุดเรื่องทั้งหมดเนี่ย ฮะ ไอเวอร์นิก
We achieved something
เราเคยสำเร็จมาแล้วเมื่อปี 1944 พวกฟาสซิสต์คิดว่ามันคือวิญญาณปีศาจ และฉันก็บอกให้พวกเขาเชื่อแบบนั้น ปล่อยให้พวกมันฆ่าตัวตายกันไปโดยที่คิดว่ามีชีวิตหลังความตายอยู่ตามที่ฉันสัญญาไว้ไอ้พวกโง่เอ้ย อลันที่น่าสงสาร เขาจะต้องร้องไห้ถ้าได้เห็นสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นจากความฝันของเขา บิลลี่อาจจะเป็นอันตราย เขาเป็นเพียงแค่เด็กที่จิตใจถูกทำลาย และได้รับพลังของพระเจ้ามา มันจะทำให้พวกเรากลายเป็นสัตว์ประหลาด นายต้องจบเรื่องนี้ ไม่งั้นพวกเราทั้งหมดตายแน่ๆ เมิร์กออฟรู้ถึงอันตรายอย่างดี และพวกมันก็ไม่สนใจหรอก ตามมุมมองของบริษัท พวกเราเป็นแค่เบี้ยใช้แล้วทิ้ง และผลกำไรจากโครงการวอลไรเดอร์ มันทำให้พวกหมอและคนไข้ต้องสังเวยอย่างน่าสมเพช
Doctors and patients amounted
เขาจะหลุดออกไปถ้านายไม่หยุดเขา เครื่อง morphogenic เป็นเครื่องที่ถ่ายงานด้วยตัวเองอยู่ตลอด ฉันสวดภาวนาต่อพระเจ้าให้นายเข้มแข็ง พอที่จะจบเรื่องนี้และมากกว่าเรื่องใดๆ ฉันต้องการจะพักบิลลี่ ไม่ยอมให้ฉันตายสักที เขาไม่เคยนึกเลยว่ามันโหดร้ายแค่ไหน ฉันแค่อยากจะตาย เท่านั้น ได้เลย จัดให้ตามคำขอ เชี่ยเชี่ยเชี่ยแล้วมึงเป็นใครเนี่ย กูต้องมาทำตามคำสั่ง กูไม่เข้าใจเลย เวรเฮ้ย ห้องอะไรวะเนี่ย เหมือนจะเป็นห้องทะลุกันปะ เป็นโรงครัวครับทุกคน จัดไป เราต้องหาห้องแลบฮะ ทางขวาหรือทางซ้าย มาดูขวาก่อนแล้วกัน เหมือนเป็นห้อง โอเค มาทางนี้แหละ อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะ อะไร เฮ้ย เชี่ย มึงใครอะเชี่ยแม่งไล่กู แม่งไล่กู ไอ้วอลไรเดอร์ มึงอย่านะ มึงอย่านะ กูปิดประตู กูปิดประตู เชี่ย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 แอบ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  มันเห็นแล้วปะเชี่ยเชี่ยเชี่ย เป็นตัวเลยครับทุกคน แม่งเป็นตัวเลย เห็นกูปะเนี่ย มึงเห็นกูปะเนี่ย เฮ้ย เชี่ย แม่งมา แม่งมา อู้อู้อู้เปิดประตู เปิดประตูให้หน่อยครับ มงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อย กูไปละ กูหนีละ เชี่ยเชี่ย มันโผล่มาจากทางนั้น แสดงว่าทางนั้นเป็นทางไปครับทุกคน เปิดประตู ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ หรือว่าทางนี้ ทางนี้ปะทางนี้ก็ไม่ใช่ เปิดประตู เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ มงคล แม่งมาแล้ว มันมาแล้วครับ มงคล กูไปละ มีถ่านไหม มีถ่านไหม ไม่มีไอ้เชี่ย มันต้องใช้อินฟราเรดดูมันอะอุ๊ย ลอดแช่งช่องแคบ กูไปแล้ว แม่งมายัง มันมายัง เฮ้ย มันมาแล้ว เชี่ย มันมาแล้ว กูวิ่งอย่างไว วิ่งให้ไวครับทุกคน วิ่งให้ไว ปิดประตู อย่าให้มันตามมา กูไปแล้ว กูไปแล้ว เชี่ย มันมาปะเนี่ย มันมายัง ดูก่อน เชี่ย แม่งยืนรอหน้าประตูเลย ไปทางไหนอะ ทางนี้ปะ ไม่ใช่ทางนี้ ทุกคน ทางนี้ มึงมายัง มึงยังไม่มาใช่ไหม มึงยังไม่มาใช่ไหม กูปิดประตู กูวิ่งอย่างเดียว กูไม่สนใจอะไรละ เปิดประตู ขอร้องละ ห้องแลบ ห้องแลบกลาง อยู่ไหน ไป กูวิ่งหน้าตั้ง อุ้ย ประตูทางตันไม่ได้ อุ้ย เปิดว่ะ สวยเลย ไปทางไหนอะ ลงข้างล่างเหรอ โอเค ปิดวาล์วของเหลว วาล์วของเหลว วาล์วของเหลว นี่ปะ นี่ใช่บิลลี่ปะ อันนี้ปะ โอเค เดี๋ยวมีเอกสารขออนุญาตอ่านก่อนเผื่อเป็นข้อมูล ระบบจิตเวชเมิร์กออฟกำหนดการดูแลห้องเครื่อง morphogenic เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของคนไข้ แท่นพยุงชีวิตของเครื่อง morphogenic ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ทุกวัน ระบบที่1 เพอร์ฟลูออโรคาร์บอนที่เติมออกซิเจนให้กับอ่างของเหลวพยุงชีวิต จะต้องล้างและเปลี่ยนตลอดการรักษาของผู้ป่วยจำไว้ว่ากระบวนการนี้จะทำการจ่ายยาชาให้ผู้ป่วย และอาจทำให้การทดลองหยุดกลางคันหากเกิดปัญหา ระบบที่ 2 แหล่งจ่ายไฟสำรองจะรับประกันการจ่ายไฟอย่างต่อเนื่องด้วยระบบไฟฟ้าจากแลบย่อย ควรมีการตรวจยืนยันระดับน้ำมัน และบำรุงรักษาแลบย่อยทุกชั่วโมง ระบบที่สำคัญที่ 3 ในกรณีที่ระบบที่ 1 และ 2 เกิดความเสียหายขั้นวิกฤต ระบบช่วยเหลือแท่นพยุงชีวิตจะทำงานเพื่อดูแลระบบพยุงชีวิตขั้นพื้นฐานจนกว่าช่างเทคนิคจะมาถึง หากปิดการทำงานของระบบช่วยเหลือจะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตทันที โอเค เราต้องปิดระบบช่วยเหลือครับ อันนี้ปะ ไม่ใช่ ใช่แหละ แต่มันต้องปิดระบบอื่นก่อน เชี่ย คุณน้ารู้ไหมครับ ต้องปิดยังไง เมื่อกี้เราลงมาจากทางนั้นใช่ปะ มีห้องไปทางนี้ฮะ ข้างบนมีให้ปิดปะ ขอเช็คก่อน ขอเช็คตรงนี้ก่อน มีอะไรไหม เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้เหรอ เชี่ย เข้าห้องนี้ไม่ได้ครับทุกคน เมื่อกี้เราลงมาจากทางนั้น เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน โอเค ไปดูกัน เปิดประตู มีไหม มีอะไรโผล่มาไหม เพลงแม่งเล้ากลัวมีแน่ เชี่ยบันทึกข้อมูลอะไรสักอย่าง ขออ่านก่อน นี่คือปอดของบิลลี่ ตับของบิลลี่ สิ่งที่พยุงชีวิตของเขา เครื่องยนต์ขนาดเท่าสนามฟุตบอลที่ทำหน้าที่แค่เพียงช่วยให้กระต่ายตัวเล็กๆมีชีวิต ช่างแม่งทั้งหมดนี่แหละ ต้องทำลายให้หมด มันต้องตาย มึงต้องตาย เดี๋ยวนี้ ทางไปอยู่ไหนวะ มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันจะไม่มีบิลลี่โผล่มาเลยเหรอ ห้องนี้ปะ โอเค กดอันไหนอะ อุ้ย มีเอกสารฮะ ขออนุญาตอ่านก่อน จากบันทึกส่วนตัวของดร.เวอร์นิก แฟรงเกนสไตน์ หรือเทพโพมีธีอุส องค์ใหม่ โดยแมรี่เชลลี่ ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ไม่ทราบชื่อเมื่อปี 1818 ตัดตอนมาจากบทที่ 4 จงเรียนรู้จากฉัน ถ้าไม่ใช้หลักการก็ขอให้ทำตามแบบอย่างของฉัน การได้มาซึ่งความรู้นั้นอันตรายเพียงใด และคนที่ถ่อมตัวนั้นมีความสุขมากกว่าคนที่ขวนขวายอยากจะเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ไปทางไหนอะ เปิดบันทึกอ๋อนี่ไงวาวอันนี้ใช่ไหม ปิดเลย มึงตาย มึงตุยแน่ บิลลี่ เชี่ย โหยหวนว่ะ บิลลี่โหยหวน มาปะวะ มึงมาปะเนี่ยขากลับไปนี่กูโดนปะ เฮ้ยเดี๋ยว เชี่ยอยู่ไหน บิลลี่อยู่ไหน เชี่ยบิลลี่มาหลังบิลลี่มาโอ้ยบิลลี่มาหลังกูไปละ ไปทางไหน ปิดประตูปิดประตูต้องปิดประตูครับ ปิดประตู บิลลี่กูขอโทษ แต่ด็อกเตอร์เขาขอร้องกูไว้กูต้องหยุดเรื่องทั้งหมดนี้แต่เพียงผู้เดียวงั้นหรือไปทางไหนต่อ ปิดอันนี้ปะ ปิดอันนี้ปะ บิลลี่กูขอโทษ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ขึ้นฝั่งนี้หรอ ฝั่งนี้เราเพิ่งลงมาหรือเปล่า บิลลี่กูขอโทษ กูขอโทษบิลลี่ ปิดประตู ช่องแคบมาเลยกูไปละ กูไปแล้วเชี่ยบิลลี่มันไล่กูไม่เลิกเลยมันยังไล่กูอยู่ใช่ไหมผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างกูปิดประตู อยู่ไหน อยู่ไหน ข้างบนปะ ต้องข้างบนแล้วล่ะ เชี่ยมันไล่กูไม่เลิกเลยอย่านะกูขอร้องละ กูขอร้องละเราต้องเปิดกล้องครับบันทึกทุกอย่างไว้ ไปเร็วไปเร็วเชี่ยอยู่ไหนเนี่ยเชี่ยมึงจะสูงไปไหนเนี่ย ฮัลโหล อยู่ไหนวะเชี่ยกูเวียนหัวแล้วนะ ข้างบน ไอ้เชี่ยสูงเกิน มึงก็สูงเกินโอ้โหกระโดด1 2 3ฮึด มาแล้ว ซ้ายขวา เชี่ยแม่ง ไล่กูไม่เลิกเชี่ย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 โอ้ยแม่งโอ้โหแล้วแม่งวิ่งเร็วชิบหายมึงจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย ประตูเปิด เชี่ย เรากลับมาทางเดิมป่ะวะเนี่ย เชี่ยแม่งยืนรอหน้าประตูเลยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเชี่ยโอ้ โอ้มีอะไรบ้างแถวนี้ ไม่มีโอ้ยมีเอกสาร เช โปรดดูแบบฟอร์มการอนุญาตให้ดำเนินการสำหรับคนไข้วิลเลียมโฮปจากโครงการจิตเวชเพื่อการกุศลของเมิร์กออฟณสถานพยาบาลเมาท์แมสซีฟในโคโลราโดนี่คือแบบฟอร์มมาตรฐานและทุกบรรทัดผ่านการรับรองหมดแล้ว ดูเหมือนว่าบิลลี่จะไม่รู้ถึงการตายของแม่เขาเมื่อเร็วๆนี้เขาถูกส่งเข้าร่วมการทดลองเพื่อแลกกับค่าตอบแทนทางการเงินให้กับแม่ของเขาและเธอได้นำเงินนั้นไปบริจาคให้กับคริสต์จากที่เธอศรัทธาเวอร์นิกได้อ่านรายงานความฝันของเด็กนั่นแล้วเชื่อว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพสูงมากที่จะทำการทดลองได้สำเร็จศักยภาพของมันคืออะไรวะกูไม่เข้าใจเลย อะเปิด กูถอดเลยแล้วกัน กูถอดหมด ปิดระบบรักษาชีวิตของบิลลี่ โอ้โห บิลลี่โหยหวน บิลลี่โหยหวน กูโหลดรอเลยได้ไหม โอเค มึงยังอยู่ไหมบิลลี่ ยังอยู่ไหม ขอร้องเลย บิลลี่ กูขอโทษ กูขอโทษนะบิลลี่ เชีย ไปเหอะ กูขอร้องละ กูไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้เว้ยบิลลี่ แต่กูต้องทำ กูต้องกระโดด เชี่ยเชี่ยมึงใครเนี่ย เฮ้ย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  โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมาดักจับกูกลางอากาศอย่างนี้เลยเหรอ กูขอร้องละบิลลี่ กูไม่ได้ตั้งใจ โอ้ อย่าบอกนะมึงพากูมาทางลัดอะ เชี่ยมึงพากูมาทางลัดใช่ไหม ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลย กูปิดประตู ไอ้เชี่ยแม่งดักจับกูกลางอากาศเลย เชี่ยมันไล่กูอีกแล้ว มันไล่กูอีกแล้ว ช่องแคบ ช่องแคบ เชี่ย ไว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 เชี่ย เปิดประตูมงคล เปิดประตูเปียกหน่อย ปิดด้วยมงคล มีคนไล่ผมมา โดดลงตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เชี่ยเอ้ย ระบบปิดระบบปิดระบบ อยู่ไหน อยู่ไหน เจอแล้ว ปิด ปิดได้ยัง warning เชี่ยขอโทษนะบิลลี่ ขอโทษจริงๆ เฮ้ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยบิลลี่ ไอ้เชี่ยบิลลี่ มึง โอ้ มึงแค้นกู มึง โอ้ย เอ้ย มึง มันแค้น มันแค้น พวกมึงทำให้กูแค้น บิลลี่บอก ขอโทษ โอ้ย เชี่ยเอ้ย แม่งมาเป็นตัวตัวเลย บิลลี่ มึงยังไม่ตุยอีกเหรอ กูขอโทษได้ไหม กูขอโทษ เชี่ย อย่า มันทำอะไรเราอ่ะ มันเหมือนไม่ได้ทำร้ายเราเลยเอ้ย มันสิงเราปะ เชี่ย เดี๋ยว เหมือนบิลลี่มันสิงเรานะเมื่อกี้ เหมือนมันไม่ได้จัดการเราครับทุกคน อิบอายแล้วไง ซวยแล้ว ซวยของแท้ เชี่ยเอ้ย บิลลี่ ออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวขออ่านโน้ตก่อนนะ บิลลี่โฮป จากรายงานคนไข้ของบิลลี่ เขาน่าจะอายุ 23 ปีแล้ว แต่หน้าตาของเขาดูเหมือนคนอายุ 50 ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก ดูมีแต่ความเจ็บปวดไปทั่วทุกที่ที่ผมมองไปบนร่างกายเขา การฆ่านายน่าจะเป็นการแสดงความเมตตาอย่างหนึ่งสินะ เชี่ย หาทางออกจากที่นี่ครับ โอ้โห แล้วเดินวิ่งไม่ได้ด้วยฮะทุกคน เดินกระเพกเลย กลับทางเดิมฮะ โอ้โห แต่เหมือนบิลลี่มันเข้าสิงเราอะช็อตเมื่อกี้ มันกึ่งทำร้ายกึ่งแบบอะไรสักอย่างอะ มันน่าจะเข้าสิงเราปะ ผมว่านะ เชื่อแล้วเราบังคับตัวเองไม่ได้ด้วย ค่อยๆพยุงตัวเองไปนะ ไม้ อดทนอีกนิด อาจจะได้รอดออกไปแล้ว ขอเพียงเก็บกล้องไว้พอ ทุกคนต้องได้เห็นสิ่งที่นายเสียสละ นายทำได้ไหม อีกนิดเดียวไหม ข้างหน้านั่นก็จะเป็นทางออกแล้ว ด็อกเตอร์เวอร์นิกแม่งต้มกูมาปะเนี่ย เชี่ยเอ้ย ด็อกเตอร์แม่งไม่ทำเองด้วยนะ ส่งเรามาตุยปะเนี่ย ไม่เป็นไร เหมือนเราเตรียมใจมาอยู่แล้วฮะว่า เราต้องตายอยู่ที่นี่ฮะทุกคน อย่างน้อยก็มีกล้องฮะที่จะได้เปิดเผยความจริงทั้งหมดของที่นี่ฮะ เชี่ยประตูข้างหน้า อีกนิดเดียวเว้ย อีกนิดเดียวเท่านั้นไหม อดทนดิวะ นายทำได้ แต่เหมือนมันมีเสียงหลอนของวอลไรเดอร์หลอนอยู่ในหัวเราตลอดเวลาเลยนะฮะ เหมือนเราแบบตายไปแบบร่างกายเราตายไปแล้วแบบ60เอ้ยเดี๋ยว เฮียเวอร์นิก เอ้ยเดี๋ยว ไม่นะ อย่าบอกนะว่าจบแบบนี้อะ เชี่ย เหมือนเวอร์นิกจะรู้ว่า เราโดนสิงหรือเปล่า พระเจ้าช่วย นายเป็นพาหะไปแล้ว
Becomes a host.
เชี่ยเขารู้ว่ะ แล้วเสียง ฮะ เชี่ย แล้วเรากลายเป็นวอลไรเดอร์ครับ เราเป็นพาหะ ของวอลไรเดอร์เหรอ เชี่ยจบแล้วครับ ทุกคน ปีใหม่ปีนี้ฮะ เราเล่นจบไปอีกหนึ่งเกมฮะ จากที่ผมดองเกมนี้มาประมาณแบบเกือบ3ปีอะ น่าจะ3ปีอะ ผมเล่นไม่จบ มันต้องทำใจนานมากฮะ เกมนี้เข้มข้นมาก เป็นเกมแรกที่แบบเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากหนีอย่างเดียว แต่การจบนี่แบบคือจบแบบเป็นปมมากๆนะฮะ ต้องยอมรับเลยว่าไมค์เป็นคนที่เสียสละอย่างมากครับทุกคนเสียสละเพื่อหลักฐานนะฮะเพื่อจะเปิดโปงMurkoff นะฮะ ต้อง เชิดชูครับไมค์นายทำได้ฮะแต่นายกลายเป็นพาหะไมค์ <laughs> เสียใจด้วย ต้องมาตุยเย่ฮะ ทำได้ดีแล้วครับไมค์ โอเคครับก็ขอบทุกคน โอเคครับทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ ดูผมมาจนถึง EP สุดท้ายนะฮะยังไงก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะฮะเพื่อนๆจะได้ดูและมาร่วมสนุกกับผมด้วยนะฮะหรือถ้าใครมีเกมแนวสยองขวัญหรือเกมแนวผีอะไรที่อยากให้ผมเล่นก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ See you again ครับ